คลิปประมาณหนึ่งสองนาทีกลับมาแล้ว ปกติเพชรก็จะทำคลิปสั้นหรือว่าคลิปเรียวนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงหกนาทีค่ะทุกคนแล้วก็แปดโมงหกนาทีของเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสิ่งแรกที่เพชรจะทำเนี่ยคืออะไร เพชรก็ไปแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำสระผมเรียบร้อย ก็จะลงบำรุง ตัวนี้เลยจ้าเป็นลิปลิ้นจี่นะคะทุกคน ตัวแรก ตัวที่สองแทนแทนจะเป็นตัวนี้นะคะทุกคน อ่า ตัวนี้สีเขาจะมีความเป็นเชอร์รี่นะคะทุกคนแต่มันอ่อนมากเลย ก็ทาไว้แค่นี้พอ โอเค สิ่งสำคัญนะในการทำให้ผิวหน้าของเราแข็งแรงมากขึ้นนั่นก็คือ มอยเจอไรเซอร์ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ นะคะทุกคน ผิวหน้าของเราเนี่ยจะมีความ ผิวหน้าของเรานะคะก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้นและสิวเนี่ยก็จะไม่เกิดซ้ำซากด้วยนะคะทุกคนเห็นไหม แล้วก็ทาข้างต่อไปเลย คือสิ่งสำคัญที่เพชรจะให้ความสำคัญอันดับแรกในการตื่นนอนมานอกจากการแปรงฟันอาบน้ำนะคะทุกคน นั่นก็คือการทามอยเจอไรเซอร์ทุกวัน ผิวหน้าเราจะแข็งแรงมากขึ้นนะคะทุกคน เราเราเลือกใช้สกินแคร์ให้เหมาะกับผิวหน้าของเราได้นะคะทุกคน มอยเจอไรเซอร์จะช่วยเติมความชุ่มชื้นผิวอิ่ม จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ให้ผิวของเราแข็งแรงกรอบหน้าในสิวก็จะขึ้นน้อยลง กันแดดตัวโปรดเพชรใช้ซองที่ห้าแล้วทุกคน ใครเนี่ยที่ติดตาม YouTube เพชรตอนที่เพชรลงคลิปแรกของเมื่อสองเดือนที่แล้วนะคะทุกคน คลิปที่แบบเป็นระยะยาวเลยอะนั่นแหละก็คือสองเดือนที่แล้วนะ แล้วก็ปัจจุบันก็ลงเป็นคลิปเรียวแล้วก็คลิปสั้นๆสิบห้านาที นี่ก็จะเป็นตัวคู่หูโปรดของเพชรที่เพชรใช้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคะ กันแดดของ B O L U V นั่นเองนะคะทุกคนใช้ซองที่ห้าแล้วคือมันดีมากทุกคน เนี่ยเป็นกันแดดสูตร นวัตกรรมจากญี่ปุ่นเลยนะคะทุกคนนี่เนื้อกันแดดก็จะเป็นแบบนี้เลยเกลี่ยง่าย ซึมไวมาก เอช พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกด้วยกันนะคะ สิ่งสำคัญเลย นอกจากลงมอยเจอไรเซอร์แล้วอยากให้ผิวแข็งแรงนะคะ ต่อให้ไม่ได้ออกจากบ้านสิ่งที่เพชรจะไม่ลืมนะก็คือการทากันแดดผิวหน้าและผิวตัวนะคะทุกคนนี่เขาบอกว่าทากันแดดเนี่ยทำให้หน้าเด็กด้วยนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เป็นงานวิจัยทุกคนแต่เพชรทาทุกวันเพชรก็รู้สึกว่า อืมหน้าดูเด็กด้วยบวกกับเพชรทานมัทฉะด้วย ทุกคนดูดีเห็นปะเนื้อกันแดดเป็นแบบ เป็นแบบ